แล้วก็จะกลับมาเล่นในบ้านนัดเจอสุโขทัย ปีนี้ เราคิดว่าเรามองไทย ก็ดีหน่อย เพราะว่าเราไม่ได้เจอทีมระดับใหญ่มาเลยอะไรอย่างเงี้ย ในบ้านเราเล่น เราเยือนเชียงราย
เอ๊ นะคะก็จะเป็นกองหน้าและกองหลังค่ะ
กองหลังตัวหลักครับไปต่อกันที่ผู้เล่นหมายเลข6ครับปานเดชาเงินประเสริฐและ
กองกลางนะคะ
สิทธิพงศ์นะครับก็ติดธงชาติมาหมาดๆนะครับและทำประตูในนามทีมชาติได้อีกด้วยครับ
โอ้โหไม่ธรรมดา
สำหรับเจ้านิวนะครับพานุพงศ์บุญสางครับ import จากชลบุรี FC ครับ และวันนี้สวมยูนิฟอร์มขอนแก่นยูไนเต็ดเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
เจ้าโตมี่นะครับก็สลัดอาการบาดเจ็บครับมาช่วยได้ในช่วงท้ายฤดูกาลนะครับ
เรียกได้ว่าไม่ธรรมดานะเจ็บแค่ไหนก็ใจสู้นะ
ไปกันต่อครับผู้เล่นหมายเลข30นิติพลหาด
เชื่อโย
ผมอายุ 26 ปีในวันนี้ครับเป็นผู้เล่นผู้รักษาประตูที่มีสถิติการเซฟสูงที่สุดในไทยลีกครับ
เมื่อสักครู่นี้น้องๆบอกชอบนะคะ ก็ ยินดีนะคะด้วยนะวันนี้ได้มาโชว์ตัวนะคะ
สำหรับดิโก้ลุยแลนดิสนะครับก็ import มาจากเชียงรายยูไนเต็ดนะครับแล้วเป็นกองหลังแอมบรี
กองหน้าทั้งคู่นะคะมาจากบราซิลและฝรั่งเศสค่ะ
ครับสำหรับสตีฟแอมบรีนะครับมาจากแชมเชสเตอร์ FC นะครับลีกสูงสุดในประเทศอิน
คุณลีและคุณริวซึงอูค่ะนะคะจากเกาหลีใต้ทั้งคู่นะคะ
นี่ครับโอ้โหบอกได้เลยว่าโอป้ามากครับโค้ชแมนครับ
แฟนคลับเยอะเลยทีเดียวค่ะ
ต่อไปครับขอได้เชิญคุณขจรศักดิ์สิงห์โคตรเลขานุการประจำสโมสร ขอเสียงดังๆต้อนรับประธานสโมสรคุณวัฒนาช่างเหลาครับ
เรียนเชิญเราจะเห็นว่าใน VTR ค่ะมีการเปิดตัวนักเตะที่พวกเราคุ้นเคยรวมไปถึงชุดแข่ง 15 นะคะและในวาระที่เราครบรอบ 10 ปีค่ะอยากจะให้ขออนุญาตเรียกพี่ต้อมนะคะอยากจะให้พี่
ครับ สำหรับชุดแข่งในปีนี้นะครับ ก็ขัน
ค่ะ
นะครับ ก็อย่างที่เห็นครับแบบเสื้อก็จะกลับมาเป็นแดง สำหรับเป้าหมายในฤดูกาลนี้นะครับ ก็ ง่ายๆครับ
ค่ะนะคะสำหรับนะคะของที่ระลึกนะคะเราก็จะมีในส่วนของการถ่ายภาพนะคะ คุณสุรัตน์พิพัฒน์ชัยสิริประธานกรรมการบริหารบริษัทสิงห์ขอนแก่นจำกัดเรียนเชิญค่ะ จะให้อยู่ด้วยกันตลอดไปค่ะ คู่กันนะคะไม่ได้เลยค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งสัญญานะครับการเซ็นพอร์ตขอนแก่นนะครับโดยคุณอัครวินช่างเหลาผู้จัดการโครงการครับ
เรียนเชิญค่ะ ที่ให้การสนับสนุนเรานะคะ เซ็นสัญญาตลอดไปเช่นกันค่ะ
เช่นกันครับ
แล้วก็สำหรับผู้ที่มาร่วมงานนี้นะคะ ท่านก็เป็นส่วนร่วมอีก
2 1และนี่คือสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ดประจำฤดูกาล 2024-2025 ครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะกับหัวหน้าโครงการใหม่ของเราค่ะ หนึ่งถึงเพลงใหญ่และทำได้แน่นอนค่ะ ขอแรงเชียร์จากแฟนๆทุกท่านด้วยนะคะ
นี่ครับเอฟเฟกต์เรา